ครับมื้อนี้พากันมาขุดด้วงครับมื้อนี้ ได้งูสิงแล้วล่ะหมอน
มาทางเราสับคอย
นี่ครับผลงาน2ตัวแล้วครับจากฝีมือนายทัวครับ ไปกินสดๆให้เบิ่งครับ
เอาเลยครับ
ต่ำเอาพี่
ครับ
โซ
ด้วง
ดวง <laughs> ยังบอกกลับอีกครับไทยโคราช กินเป็นอยู่บ่ครับนี่
ยังไม่เคยลองครับ
โอ้มันพรวนดินให้เขาเจ้าซื้อได้อยู่นี่
โอ้
<laughs> ว่าแล้ว เดี๋ยวครับห่อนแดดหาห่มอยู่ก่อนครับ ไม่ไหวหรอก แดดตั้งแต่เว้นยังขุนครับ นี่ครับหาน้องหมองนั่งดิ่งกันครับผม ธรรมชาติเย็นๆ พาพี่เพิ่นมาสัมผัส เพื่อได้ปลาย่างพร้อมอยู่นี่ ครับมาพัก
เขายกอยู่นั่นนะ
พอดีฝนมันตกครับน้ำมันเพิ่มครับตอนยังบ่ไหลครับ แม่น้ำลำพันชาติ อากาศดีมาก ให้ไปเผาปลาเยอะฮ้อนอยู่นี่ นะครับมีผู้สาวพร้อมอยู่นี่ครับ นี่นะครับชีวิตริมตะฟังน้ำ โอ้มันเห็ดเกษตรพร้อมครับผมมีป่าขายป่ะครับแม่อยู่นี่ พอได้ปิ้งบ่ครับพอได้ย่างบ่
เพิ่นนั่นคั่วเอาของในบ้านแล้วจ้ะ
บ่ครับ
ถามแพร่ทั้งไก่จ้ะ
โอ้ยพอทันไว้
นี่อันไก่เนื้อลงไปนี่มันมีแพร่สองแพร่อยู่ที่ฟังนี่แหละจ้ะ
บ่ครับ
ยึดปลาอ้อยนี่
โอ้ปลูกเมียงครับดอก
ดาวเรืองจ้ะ
ดาวเรืองบ่ครับนี่นึกว่าปลูกมะเขือเทศ ขายได้อยู่บ่ครับนี่
ได้อยู่จ้ะ
ขายได้กันบ่ครับดอกดาวเรือง
เขาจะเอาให้ปลูกขายให้นั่นล่ะ
นี่ครับเกลือเขาจะเอาใส่หมักปลาเอือบปลาครับเฮ็ดปลาแดก
จ้ะ
เม็ดใหญ่เกลือยังครับนี่
เกลือบักเม็ดจ้ะ
เกลือเม็ก
จ้ะ
เม็ดใหญ่ดี
นี่เดี๋ยวทำข้าวนี่ก็ได้นี่เขาเจ้าได้บ้าง แม่สาม
ตามมาเลยครับ
ได้ปลาบ่
เขาได้เผาแก้มเหล่าอยู่แต่ฟังน้ำ บ่มีบ่ครับโอ้
หมู่บ้านนี่เขาเจ้าจังได้หลายหมู่บ้านปลากิน
มื้อนี้น้ำเงียบบ่
แต่ว่า
พี่มาสัมผัสบรรยากาศเปียกเม็ก ปลาเพิ่นเอาไปขายเบิดแล้ว
อ๋อ
คันบ่ลองไปถามใส่เขาเจ้าก็ยกอยู่บ้านเดียวกันจ้ะ
มานั่งให้เครื่องเย็นก่อนครับช่วงนี้เอาดวงมาแก้มกันพี่มา
ดวง ลืมเลยนั่นน่ะ
วันดวงแก้มเราครับ
กินรถ
<laughs> กินรถ
เดี๋ยวเดียว
3ตัวกูได้อยู่ตัวนึงเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวสิไปขุดเอาไม้ตัวโยตัวใหญ่ซิม เขาได้ว่ามันขุดดวงเลยเว้ย
นี่ไง
นี่ครับเมนูเด็ด
วานตัวกันมาอันคน
บ่เขาเจ้าสิเบิ่งอันหม้องมันไหม้หม้องมันบ่ไหม้โหหม้องมันกินบ่กิน
ขุดง่ายอยู่แต่ว่าเมื่อยเนาะ
นี่ครับเดี๋ยวให้พี่ตามชิม
โอ้โห
นี่นะมึงได้ตัวน้อยๆนี่ โอ้ยังมาคุยอยู่ว่าได้
เอาก็ได้วะท่าน
เดี๋ยวทำใจก่อน
ตามด้วยเราครับผม
เรียบร้อยได้ไปหารีสอร์ท
ก็ฉันว่าเป็นยาโดบแน่
เฮ้ย3-4บ่ยังเลย บ่นอนโกน
มันสิมันๆกรุบๆนี่
ยำเลย
ยำเลยครับ
มันไปกัดใส่ดิ
บ่ล้านตายอยู่ดอกถึงเราแล้วแซ่บบ่
มันครับ
มัน
โอ้จังดีตัวน้อยมาที่นี่
นี่มึงเอาตัวนี้นี่
ตัวนี้มันตัวน้อยมันกี่หลายกว่าหมายนี่
ที่เขา
เดี๋ยวจะขุดออกมาเดี๋ยวขุดออกมาครับ
ที่เขาขี่หนอกเลย
โอ้ยได้หน่อยเดี๋ยวขุดออกมาครับฮ้อนแดดอยู่ขากลับอีกจักชุดหนึงไปวะ นี่ครับขอผักเพิ่นดีใจครับ
จ้าไม่น่าเฮ็ดกินเอาไปด้วย
นี่ครับภาพเบิ่งดอกกัน ดอกซ้ำสาครับโอ้งามตัวนี้ครับนี่ครับเพิ่นปลูกผักไว้พร้อม นี่ขอผักอีตูเพิ่นครับ โอ้ปลูกมะเขือเทศพร้อมตำหุ่งนี่สบายเลยตัวนี้ครับนี่ มีผักซี่พร้อมครับ <laughs> ผักอีตูนี่บ่ ขอเป็นต้นได้ป่ะครับนี่ หมอนเอ้ย นี่ครับ สองต้นนะครับเด้อ ครับนี่ครับที่ขอไปปลูกเป็นเนบไว้ครับเอาแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม
ตามมาขุดดวงครับมื้อนี้
ดำเบิดเลย ครับเขาต้องสังเกต
เดี๋ยวผมว่าท่านได้สังเกตดู ครับ
ดูยังไงละมัน มันสีดูเลิกก็มีเลย
ตัวตามห้องห้องตามไผมันมาเหมือนกัน
เอาออกไหม
เอาไปเลย กูได้ยังว่าได้นะครับ
เอาด้วงยิ้มเท้าไม่เอา
เขาคือมีต้องหา เน้น แต่มันรู้สึกแล้วมันถึงมุดดินลงเร็วแล้วได้ดวง
มาทันเสียหมดหรอก
คิดหมอง
เราเพิ่งว่าอยู่นี่แหละ นี่หมองเขาขุดนี่ นี่มุนเองนี่แต่ว่าเขาหน่อย
ผมเริ่มเบิ่มให้ยักบาทแหน่
ถึงที่ได้ซิมครับนี่
โอ้
เรียบร้อยครับ ถ้า Luk Esan ได้บอกโอ้ย เมื่อแนว
ตรงนี้ก็คือว่าง่ายๆก็พรวนดินให้เขาไปก่อนนะครับ
ควนดินให้เขาก่อน
ครับ
ธรรมดาครับ เห็นที่
พี่ดอนเอาไหมเอาไหม
ดอนได้เอามาดิ
ดอนน้ำเขาพูด
มือ
ลองก่อนนี้ดินี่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 หนู
มีเหรอ
หนูลองก่อนนี้นี่
ไหนครับ
นี่นะ
นี่ครับ
ทุ่มสุดตัวครับงานนี้
เพื่อดวงอันนี้คา ถ้าเจ้าคุณนี่ก็ได้หลายเลย โอ้
นี่นะครับ
เปิดยามแล้วมันวางไข่แล้ว
แมนแมนเหมือนยามนะครับ บัดนี้ยามสิออกเป็นตัวแล้วโอ้ยแมนเหมือนสัตว์มันออกเป็นตัวแล้วบัดนี้
ผมว่า
บ่ได้บ่ได้
บายสุดท้ายก็กินไก่กันดีกว่า
ไปแย่ไข่บัวแดงก็บ่ได้
เอาไม่งั้นก็โทรสั่ง <laughs> เข้าหน้าถ้าจะมากินก็โทรสั่งนะครับ เอาครับ
โอ้ยยังขุดได้
เอาว่าจะเหนื่อยอ่ะ
ไป แนวไปอ้อมไก่
แบบพักอีตูผมนั่น
เอาไปแล้ว
แล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เฮ็ดยังกับฟ้าโลฟ้าไปเบิดครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวอีกจักตัววันซิมให้มันได้นี่เอานี่ครับมายังบ่กด
เอายังไม่เห็นไม่เห็น
นี่
กดแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อืม
บ่ได้กว่าผมจะเอา
โหไม่ยอมแพ้ครับ
ได้ครับ
สักหนึ่งตัวไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ทำไรหด กดเป็นเลยครับ เฮ้ยอันนี้เอาไหมเอา
มาแล้วครับ
ซิมเลย
แล้วครับหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวหนึ่งตัวได้แล้วได้แล้วครับได้แล้ว
ขอซิมสดๆ
นี่สดๆตรงนี้
Luk Esan ซิมสดๆเลยครับ
เราดิ
บ่มีครับ เอาเลยครับ เออ
กบกวบครับ
เข้าปากเลยครับ
เอาแตกครับปากเลยครับ พอแล้วครับ
โอ้ยสองผมตัวนี้หมอน
ไป
เอาไปซิมแล้วมา
ได้แล้วครับนี่ครับนายออนทัวร์นายออนทัวร์จัดอีกครับนายออนทัวร์
เป็นไง
ว่าเห็นแล้วเดี๋ยวมึงหันนี่
โอ้มีหลายอยู่ด้วยนี่แม่เดี๋ยวนี่นานี่เอานานี่เบิดนี่พอ
อยากจะลองซิม
โอ้ยจะสะอาดแล้วเถอะเว้ย
ครับ
ผมว่า
ผมรวด เป็นไงอย่ามันเร็วๆหนีบ
มันกัดลิ้นนะครับ ผมลองไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้
เอาไปลุก
พฤหัสครับพฤหัส
เดี๋ยวผมออกมาสุดหนานี่ โอ้มันต้องอยู่เลาะเขาเจ้าเคยขูดนี่มันยังเป็นดอนมัน ว่าปวก
สิ่งมันเป็นปวกเลย
แม่ง ลุกไปเรื่อยมันจะเป็นปวกเลยนะ
รายการนะครับซีมแล้วพุทธโตแล้ว
งานครับ
ตอนนี้
ทานเลย
ผ่านนะครับ
คึกใหญ่ครับคืนนี้
หมอยังพี่ เดี๋ยวก่อน
ครับ เรื่องขอความเงินกับเขามาครับ โอนไปแล้ว
ยังไงตัวหนึ่ง นี่เนี่ยเดี๋ยวสับที่นี่ครับมันอยู่อย่างเงี้ยครับ
ไหนครับ
เนี่ย
โอ้นี่ดิเห็นชัดๆเลยหวาน
นี่ครับ
เนี่ย
สุดยอดครับ
เนี่ยครับ
เอาผมจะให้
เอาเลยบัดเอาเบิ่นซองเลยครับบัด
โดนซะแล้วครับ
คุณต่ำมันเบิ่นซองเลยครับ
สุดยอดพี่ตั้ม
ผมพูดก่อนครับ
คนโคราช นี่นะครับขุดด้วง
มันไม่มีสารเคมีครับอันนี้ถ้ามีสารเคมีนี่สัตว์จะสี่สิบอยู่เลยนะครับถ้ามีสารเคมี
ยำเร็ว ย่าน มันกัด เขาต้องกัดหัวมันก่อน
มันครับมัน
ไปแล้วจิ้มตัวแล้วบัด
แซ่บ โอเคครับสมบูรณ์แบบแล้ว
ไป ครับพอกันไหมครับนายของทัวร์ครับเดี๋ยวคลิปยังมือแรกเรียนเตียใส่เบิ้ง
ครับผม
คลิป
บ่ได้ไปเฮ็ดกินครับมากินสดๆให้เบิ่งครับด้วง
บนไก่บอก
เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับผม
เพราะว่าเอาไรมาได้ครับ ต้องรักษาธรรมชาติแน่นะ เราลูกสวย
<laughs> โอ้ ป้าอ้อยเขาเจ้าสิเบิดเขาเจ้าออกอยู่ได้ครับนี่แต่เขาเจ้าอยากให้ขุด
เดี๋ยวคุณทั้งป่า
พอไหมว่าไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับผม